สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive ครับ วันนี้เราจะมารีวิวกับมือถือพับได้ที่เรียกว่าขายดีสุดๆ เพราะมันมีจุดเด่นตั้งแต่เรื่องของการให้เคสที่ดี ความบางที่เหมาะสม และก็ฟังก์ชันต่างๆที่เรียกว่าน่าสนใจมาก นี่คือ HONOR Magic V3 กับราคาอยู่ที่ 59,990 บาทนั่นเอง มันดีๆอย่างไรพร้อมแล้วมารับชมได้เลย เอาละครับ ตอนนี้เราจะมาแกะกล่องกันนะครับสำหรับ HONOR Magic V3 ซึ่งข้างในนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ก็คือจะมีตัวเครื่องมาให้นะครับ แล้วก็ถูกห่อไว้แบบนี้นะครับ ก็ตามสไตล์มือถือแบบพับได้นะครับสำหรับสีที่เราได้มานะครับ เป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็ข้างในนะครับของกล่องนะครับ ก็จะมี ตัวนี้ไม่มีอะไรนะครับ จะมีนี่ครับชิ้นนี้ ก็ 1นะครับ ง่ายๆเลย เข็มจิ้มซิม 2 เคสนะครับ เคสของมันนะครับ ซึ่งมีความดีงามนะครับ แน่นอนครับว่าเคสของมันเนี่ยมันสามารถที่จะทำให้เครื่องนั้นนะ สามารถที่จะตั้งได้นั่นเองครับ วิธีการแกะเนี่ยอาจจะต้องใช้ความนุ่มนวลกับมันนิดนึง เพราะไม่งั้นเดี๋ยวตัวของที่มันเปิดมันจะขาดออกจากกันนะครับ นี่ครับข้างในก็จะเป็นแบบนี้ ต้องบอกไว้ก่อนนะ ข้างหน้ามันค่อนข้างปวกเปียกเลย กับข้างหลังเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับข้างในกล่องของมันนะครับ ยังไม่หมดครับ ก็ยังมีอะไรอีก ยังมี คู่มือนะครับ อยู่ในนี้นะครับ เป็นคู่มือเล่มนี้ แล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นอะแดปเตอร์นะครับ ซึ่งอะแดปเตอร์อันนี้นะครับก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับกำลังของมันนะครับทันแทนทันแทนทันแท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 น100 วัตต์นะครับ ก็จะเท่ากับ Magic 6 Pro และ 200 Pro 5G นะครับ ซึ่งจะได้อะแดปเตอร์แบบเดียวกันเลย อีกอันหนึ่งนะครับที่ จะอยู่ในกล่องเช่นเดียวกันนั่นก็คือนี่ครับเป็นสายนะครับ นี่ก็จะเป็นลักษณะแบบเดียวกันนะครับ แน่นอนครับ เราจะไม่แกะเพราะว่าเรามีอุปกรณ์ตัวช่วยเรียบร้อยนะครับ ซึ่งถ้าใคร ติดตามดู IG ผมนะครับ ก็คงจะรู้กันดีว่าผมไปโดนอะไรมานะครับอ่ะ ก็เป็นมือถือ Honor เครื่องหนึ่งแล้วกันใช้คำนี้ดีกว่านะครับ ที่ให้สเปคประมาณ เกือบเรือธงนะครับ ในราคาที่จับต้องได้ง่ายมากกว่า อันนี้นะครับก็คือภายในกล่องของ HONOR Magic V3 ครับ สำหรับในเรื่องของรูปลักษณ์ดีไซน์นะครับ ก็ขอเริ่มต้นจากด้านนอกกันก่อน ด้านนอกนะครับจะมีขนาดหน้าจออยู่ที่ 6.43 นิ้วนะครับ ก็เรียกได้ว่าหน้าจอของมันนั้นค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควรนะครับ เมื่อเทียบกับมือถือพับได้ทั่วไป กล้องหน้านะครับ ความละเอียดอยู่ที่ 20 ล้านพิกเซลนะครับ ส่วนความละเอียดของหน้าจอนะครับ ประมาณอยู่ที่เกือบ Full HD ครับ 1,600 คูณ 2,376 นะครับ และที่สำคัญครับ ในเรื่องของกระจกที่ครอบเป็น Nano Crystal Glass แถมติดฟิล์มมาให้ด้วยนะครับ ด้านข้างนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ โดยฝั่งนี้จะเป็นตัวบานพับซึ่งมีกลไกนะครับที่แข็งแรงพอสมควรเลยทีเดียว เพราะว่ามันต้องรองรับกับการพับไปพับมานั่นเองครับ ด้านบนนะครับจะมีนี่ครับเป็นลำโพงนะครับ มีไมโครโฟนมาให้จุดหนึ่งพร้อมกับเส้นของเสาอากาศที่มาเยอะมาก เพื่อจะทำให้การรับสัญญาณของมือถือพับได้นั้นดีมากยิ่งขึ้น ด้านข้างนี้นะครับมีปุ่ม power นะครับพร้อมโหลดสแกนลายนิ้วมือ แล้วก็มีปุ่มเพิ่มลดระดับเสียงครับ capture หน้าจอสองปุ่มนี้อาจจะดูท่าทางลำบาก แต่สามารถใช้มือปัดหน้าจอหรือเคาะได้เหมือนเดิมนะครับ ด้านล่างนะครับจะมาพร้อมกับนี่ครับเป็นช่องใส่ซิมการ์ดพร้อมกับตัว USB Type C แล้วก็มีไมโครโฟนมาให้นะครับ พร้อมกับลำโพงขนาดใหญ่นะครับ เท่ากับตัวนี้เป็น Dual Speaker ก็เรียกว่าลำโพงมาคู่แถมนี่คือช่องใส่ซิมนะครับ ขออนุญาตแบบปรับเป็นแบบมุมตั้งปกตินะครับ เพราะว่าถาดเป็นแบบนาโนซิม 2 ช่องแบบนี้นั่นเอง นี่ครับ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้เพื่อเป็นการทำให้เครื่องที่บางสามารถที่ยังใส่ซิมคู่ได้อยู่ครับ พลิกมาด้านหลังนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าสิ่งที่เราจะ insert ต่อไปนี้คือมันมี 2 สีก็คือสีดำและก็สีเขียว ซึ่งจุดเด่นของตัวนี้นะครับ นั่นก็คือตัวของกล้องที่มันจะอยู่ทางด้านบนตรงนี้นะครับ เรียงเป็นแบบแปดเหลี่ยมนะครับ ก็ทำให้ในเรื่องของการดีไซน์นั้นนะถูกทำให้สวยงามมากยิ่งขึ้นนั่นเอง แล้วก็จะมีโลโก้ Honor อยู่นั่นเองครับ กล้องนะครับด้านหลังของ HONOR Magic V3 นั้นก็เรียกว่าจัดเต็มนะครับ โดยทั้งหมดนะครับเกิดจะมีความละเอียดสูงสุดที่ 50 ล้านพิกเซล ตัวหลัก 50 ล้านพิกเซล f 1.6 นะครับ PDAF แล้วก็ระบบ OIS มีมาให้ ตัวที่ 2 นะครับเป็นที่เป็น Periscope นะครับรองรับการซูมนะครับอยู่ที่ประมาณ 90มิลลิเมตร50 ล้านพิกเซลนะครับ ซูมได้สูงสุดประมาณ 3.5 เท่าแบบ optical แล้วก็สามารถลากได้สูงสุด 100 เท่า ต่อมานะครับก็จะเป็น 40 ล้านพิกเซล เป็นเลนส์ Ultra Wide นะครับ มาพร้อมกับระบบ Auto Focus นะครับ แล้วก็มีการถ่ายวิดีโอนะครับสูงสุดอยู่ที่ 4K 30 60 นะครับ รองรับ 10 บิต และก็ Full HD 30 60 พร้อมกับ Slow Motion เช่นเดียวกัน แต่ในภาพรวมนะครับถือว่า HONOR Magic V3 เป็นพับได้ที่บางจริงๆนะครับ แล้วก็น้ำหนักของมันนั้นก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับทำให้ในเรื่องของการจับสัมผัสเนี่ยถือว่าค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวครับ แต่ว่ายังไม่ได้กางจอให้ดูใช่ไหมครับ นี่เราจะมากางกันนะครับสำหรับตัวของหน้าจอนั้นจะกว้างได้กว้าง แต่ว่าข้อเสียก็คือเมื่อตัวเครื่องบางก็เลยทำให้เราจะต้องมีการกดพอสมควรถึงจะทำให้มันสามารถกางได้ หน้าจอนะครับข้างนอกจะมีขนาดอยู่ที่ 7.92 นิ้วนะครับ ความละเอียดนะครับอยู่ที่ 2156 คูณ 2344 นะครับ ก็เรียกได้ว่าหน้าจอใหญ่พอสมควรเลย ความละเอียดสูงมาก แล้วก็เป็นแบบ LTPO AMOLED นะครับ ก็เรียกได้ว่าความสว่างของมันนั้นทำได้ที่ 1,800 นิต พร้อมกับรองรับ Dolby Vision ด้วย โอ้โห เอาสิ จัดเต็มขนาดนี้ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับ ในเรื่องต่อไปกันนะครับ นั่นก็คือตัวของภาพและเสียง แล้วก็น้ำหนักของตัวเครื่องครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของน้ำหนักตัวเครื่องกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะให้ดูว่าภาพและเสียงในการแสดงผลออกมานั้นเป็นอย่างไร แต่นอกจากนี้นะครับในเรื่องของอุปกรณ์เสริมที่ติดกล่องมานะครับอย่างเช่นตัวของเคสนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นั่นเองครับ โดยข้างหน้านะครับก็จะเป็นแค่ชิ้นเล็กๆ ส่วนไอ้ข้างหลังเนี่ยมันจะมีจุดเด่นก็คือมันสามารถที่จะดึงออกมานะครับ ตรงนี้เพื่อจะทำให้สามารถที่จะตั้งได้นั่นเองครับ ก็เรียกได้ว่าเคสค่อนข้างอเนกประสงค์พอใส่ไปปุ๊บเนี่ยเราสามารถที่จะปรับองศาได้นะครับ คือจะใส่แค่ชิ้นเดียวก็ได้หรือ 2 ชิ้นก็ได้ แต่จุดอ่อนของเคสนะครับ คือถ้าสมมุติว่าคุณอยากใช้จอนอกนะครับ เมื่อเราใส่ไม่ได้ใส่ชิ้นนี้นะครับ พอเราใส่ปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ ใช้คำว่าถ้าเราจะต้องถ่ายเซลฟี่ และถ้าเราไม่ได้ลอกออกแบบนี้นะครับ คือแบบบางคนก็บอกว่าเฮ้ยกลัวลอกออกแล้วมันจะมีปัญหาอะไรเงี้ย นี่พอกางให้ดูนะครับเปิด มันจะเหมือนกับมันจะหายไปนิดนึงอ่ะถ้าสมมติเปิดกล้องหน้าเนี่ยมันจะหายไปนิดนึงครับ อันนี้ก็คือเป็นจุดสังเกตของตัวเคสของ HONOR Magic V3 นั่นเองครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับในเรื่องของดีไซน์ สำหรับในเรื่องของระบบปฏิบัติการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านนอกหรือด้านในนะครับ จะมาพร้อมกับ Magic OS เวอร์ชัน8.1 เอาใหม่ สำหรับระบบปฏิบัติการนะครับก็จะมาพร้อมกับ Magic OS 8.1 นะครับซึ่งด้านในนะครับก็สามารถที่จะแบ่งหน้าจอแบบนี้เลย1นะครับเราเปิดแบบนี้มาเต็มนะครับ2นะครับเราสามารถที่จะเอาโน้ตเป็นแบบหน้าต่างลอยแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับหรือเราจะเปิดแบบแกลเลอรี่ลากออกไปแบบนี้ก็จะทำได้เช่นเดียวกันครับก็เรียกได้ว่าหน้าจอนั้นนะสามารถเปิดได้มีความหลากหลายแต่ถามว่ามันเปิดได้แบบ3หน้าจอเหมือนกับค่ายหนึ่งไหมไม่นะครับยังไม่สามารถทำได้แต่ว่าในเรื่องของการใช้งานผมคิดว่าก็ไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่ากันเพราะว่า1นะครับอย่างเช่นเราเปิด YouTube ค้างไว้มันก็จะขึ้นตัว notification มาข้างบนแบบนี้นะครับแล้วก็2นะครับในเรื่องของการปัดสั่งงานก็ยังคงปัดแบบสไตล์ของ Honor อยู่เหมือนเดิมนะครับ สำหรับในเรื่องของปากกานะครับในตัวของ Honor Magic Pen นะครับ ครั้งแรกนะครับเราจะต้องมีการ pairing ก่อนวิธี pairing ง่ายมากครับกดไปที่ตัวปุ่มนะครับให้มันกระพริบขึ้นไฟสีขาวนะครับ ลักษณะของไฟจะขึ้นแบบนี้นะครับพอขึ้นเสร็จปุ๊บเนี่ยตัวของ HONOR Magic V3 ก็จะขึ้นตัวของการเชื่อมต่อกดการเชื่อมต่อครับจากนั้นปากกาก็จะเชื่อมต่อเรียบร้อยและก็สามารถที่จะใช้งานได้ทันทีนะครับโดยปากกานะครับจะมีจุดเด่นก็คือสามารถที่จะเขียนตรงข้อความได้แล้วก็สามารถเขียนได้ทันที แล้วก็ยังสามารถที่จะเข้าไปดูการตั้งค่านะครับนี่ก็สามารถที่จะดู ฟังก์ชันด่วนนะครับแล้วก็ตั้งค่าเช่นอุปกรณ์ Input การเชื่อมต่ออัตโนมัติอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับนี่คุณก็เห็นแล้วว่ามันสามารถที่จะใช้งานได้ทั้งหน้าจอ ด้านนอกก็ได้และที่สำคัญคือหน้าจอด้านในนะครับตัวนี้นี่ดูเลย แบบนี้ นี่ ก็ใช้ได้ครับนี่มันคือจุดเด่นที่เรียกได้ว่ามันช่วยทำให้สามารถทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับสำหรับคนที่ติดปากกานะครับข้อเสียของปากกามีแค่อย่างเดียวคือไม่มีที่เก็บส่วนระบบการชาร์จของปากกานะครับง่ายมากครับก็เปิดไอ้ด้านหลังออกมาอย่างนี้นะครับคุณจะเห็นช่องนี้คือมันชาร์จไฟด้วย USB Type C นั่นเองแต่พูดเลยชาร์จไฟครั้งหนึ่งอยู่ได้เป็นสัปดาห์นะครับไม่ต้องกลัวเรื่องหมดเลยนะครับในหัวตรงนี้เนี่ยผมคิดว่ามันก็ค่อนข้างที่จะลงตัวดีใช้ได้ครับ Honor Magic 2เอาใหม่ ฟีเจอร์กล้องของ Honor Magic ฟีเจอร์กล้องของ HONOR Magic V3 นะครับก็ 1 สามารถที่จะปัดขึ้นมาตรงนี้นะครับเพื่อจะตั้งค่าบางอย่างได้ ขนาดสัดส่วน Flash นะครับแล้วก็ภาพเคลื่อนไหวรวมถึงโปรไฟล์สีสามารถที่จะเปลี่ยนได้แบบนี้นั่นเองครับเนี่ยสามารถที่เปลี่ยนได้หมดเลยภาพบุคคลนะครับก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้นี่ Hard Cord ก็มาแล้วนะครับนี่ทำให้ในเรื่องของการเก็บรายละเอียดของสีนั้นถือว่าทำได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ Magic 6 Pro ไม่ได้นะครับแล้วก็มีโหมดกลางคืน แล้วก็มีโหมดรูรับแสงรูรับแสงกับโหมดบุคคลนั้นแตกต่างกันโดยที่รูรับแสงนั้นจะถ่ายอะไรก็ได้สามารถที่จะเลือกค่า F นะครับทำให้มันเกิดการละลายหลังได้นั่นเอง วิดีโอนะครับ ก็เป็นมือถือพับได้ที่สามารถถ่าย 4K นะครับ แล้วก็ถ่าย 60 frame rate ได้อย่างสบายๆ มีระบบกันสั่นและมีโหมดกลางคืนมาให้พร้อมกับฟิลเตอร์นะครับ โหมดภาพยนตร์ก็คือจะเป็นเหมือนกับเป็นการถ่าย Log cinematic นะครับ แล้วก็สามารถที่จะกำหนดในเรื่องของโทนสีต่างๆ ได้แบบนี้เลยนะครับ และนอกจากนี้นะครับมีโหมด Pro สำหรับภาพนิ่งและวิดีโอนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้ แล้วก็มีโหมดเพิ่มเติมนะครับ โหมดอื่นๆที่ตัว HONOR Magic V3 สามารถทำได้ก็เรียกได้ว่ามาแบบครบเหมือนกับสไตล์ HONOR นั่นเองครับ ส่วนกล้องหน้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้องหน้าด้านในหรือกล้องหน้าด้านนอกนั้น จะให้ความละเอียด 20 ล้านพิกเซล ซึ่งเก็บรายละเอียดได้ดีเท่าๆกันครับ โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างภาพกันนะครับ ว่ามันจะเป็นอย่างไรครับ อันนี้นะครับเราจะมาทดลองในการซูมนะครับของ HONOR Magic V3 นะครับ จากระยะ 0.7 นะครับ ระยะที่ 1 ครับ ระยะที่ 2 ระยะที่ 4 นี่เป็นแบบไฮบริดนะครับ และมันสามารถซูมได้สุดๆถึงระยะ 10 เท่านะครับ ก็จะเห็นเชือกแบบนี้เลยครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นการทดลองกล้องหน้าของ HONOR Magic V3 นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ตอนนี้เรามีการเปิดระบบตัดเสียงรบกวนเพิ่มมานะครับแล้วก็มาสามารถที่จะซูมได้1ระยะนะครับ ก็คือ 0.8 และ 1 และให้เทียบกันไปเลยนะครับ กับกล้องหน้าด้านในนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ก็เรียกว่าสีสันแล้วก็การเก็บรายละเอียดนั้นไม่แตกต่างกันมากนัก สำหรับกล้องหน้านะครับของ HONOR Magic V3 นะครับ ถ้าเราไม่หันหาแสง มันจะมืดแบบเมื่อกี้ แต่พอหันหาแสงก็จะประมาณนี้นะครับ มันก็ช่วยได้ประมาณหนึ่งแหละ อันนี้นะครับจะเป็นการทดลองแบบกล้องคู่ กล้องคู่นะครับ มีจุดเด่นก็คือเราสามารถที่จะซูมได้นะครับ แบบนี้ โดยสามารถที่จะซูมได้สูงสุดประมาณ 6 เท่านะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ เนี่ย 6 เท่าจริงๆนะครับ แต่ว่า ultra wide จะใช้ไม่ได้นะครับ ก็เป็นจุดอ่อนของเลนส์ที่เป็นแบบกล้องคู่ครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะเปลี่ยนมุมนะครับ เป็นแบบนี้ได้เช่นเดียวกันนะฮะ แล้วก็ยังสามารถที่ใช้เกี่ยวกับเรื่องของการตัดเสียงรบกวนได้อีกด้วย ถือว่าค่อนข้างที่จะครบเลยนะฮะสำหรับกล้องคู่ สำหรับสเปคของ HONOR Magic V3 นะครับ จะมาพร้อมกับขุมพลัง Qualcomm Snapdragon 8 Gen 3 พร้อมกับการ์ดจอคือ Adreno 750 และก็มาพร้อมกับแรมนะครับ 12 GB ความจำภายในตัว 512 GB เพิ่มไม่ได้นะครับ แล้วก็ยังรองรับ 5G Wi-Fi 7 Bluetooth 5.3 GPS และก็มีพอร์ตเป็นแบบ USB Type C เท่านั้นนะครับ ส่วนแบตเตอรี่นะครับเป็นแบบซิลิคอนคาร์บอนนะครับ ขนาด 5,150 มิลลิแอมป์กำลังชาร์จไฟนะครับ แบบสาย 66 และไร้สาย 50 วัตต์
มาดูคะแนนประสิทธิภาพกันนะครับ เริ่มจาก AnTuTu นะครับทำได้อยู่ที่ 1,658,143 คะแนน อันนี้คือสูงสุดแล้วนะครับที่ทำได้ครับ ก็เรียกได้ว่าคะแนนตัวนี้ก็ชี้วัดว่าเครื่องนั้นค่อนข้างมีประสิทธิภาพอยู่แล้วครับ 1,965 แล้วก็ Multi Core ทำได้ที่ 5,961 ถือว่าเป็นอีก CPU หนึ่งที่ค่อนข้างจะมีผลที่ทำได้ดีมากนะครับ และ 3D Mark 3D Mark นะครับ ก็ภาพรวมก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าสมกับการใช้ขุมพลังเรือธง จนทำให้คะแนนออกมาได้ค่อนข้างดี เรามาดู speed test กันนะครับ ก็คือเราจะทดสอบความเร็วกับ Wi-Fi เท่านั้น เพราะว่าที่จริงอ่ะรองรับกับตัวของ 5G ด้วยนะครับ แต่ Wi-Fi นั้นอ่ะเร็วกว่าแน่นอนครับ แล้วก็การทดสอบออกมานะครับ เนื่องจากว่าอินเทอร์เน็ตเราขึ้นอยู่กับบางช่วงเวลาด้วย ตอนนี้เป็นเวลา8โมงงั้นอาจจะทำให้มีคนเริ่มใช้มากขึ้นนะครับ ก็เลยทำให้ความเร็วนั้นอาจจะ drop ลงไปหน่อยนึง แต่ภาพรวมของตัวอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็ยังทำได้ดีทั้งอัปโหลดและดาวน์โหลดครับ สำหรับในเรื่องของการเล่นเกมนะครับ ก็จะมีโหมดนะครับชื่อว่า Game Manager ซึ่งสามารถปรับเรื่องของ Performance ตัวเครื่องได้นะครับ ระหว่างเกมกับสมดุล เปิดแอปพลิเคชันทางด้านนอกได้ ปรับเรื่องของความสว่างหน้าจอนะครับ แล้วก็เปิดระบบห้ามรบกวนนะครับ ป้องกันการแตะผิดพลาด แล้วก็รวมถึงการอัดหน้าจอ ก็สามารถที่จะทำได้ทั้งหมดนะครับ จากตรงนี้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูเกี่ยวกับการเล่นเกมกันนะครับ ซึ่งเราจะเล่นเกมกับเกมนี้ครับ Asaka Unite กันก่อนนะครับ แล้วก็เกมที่เหลือนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเป็นการที่จะโยนภาพขึ้นไปนะครับ พร้อมแล้วเราไปรับชมได้เลยครับ โดยเราจะเล่นทั้งหน้าจอด้านนอกและหน้าจอด้านในแยกกันคนละรอบนะครับ เอาละครับสำหรับเกม Asaka Unite นะครับ เราจะดูในเรื่องของการที่ gesture จะทำงานนะครับ ก็เรียกว่าเป็นเกมหนึ่งนะครับ ที่สามารถโยกเป็นพวงมาลัยหลบแทนได้นะครับ นี่ตอนนี้เริ่มแล้วนะครับ ภาพออกมานะครับ สว่างใช้ได้ครับ แล้วก็ในเรื่องของแสงสีอะไรเงี้ยต่างผมว่าไม่มีปัญหานะครับนี่สามารถที่จะควบคุมได้ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ เพราะว่าตัวของ Gesture Control ตัวนี้ค่อนข้างจะดี แน่นอนครับ มันเป็นมือถือเรือธงในฝั่งพับได้ ก็ต้องมี Gesture ที่ค่อนข้างแม่นยำแบบนี้นั่นเองครับ นี่ก็ถือว่า ไม่ทำให้คุณผิดหวังนะครับ ในเรื่องของการควบคุม Gesture นะ แล้วก็ ภาพและเสียงมาถือว่าค่อนข้างที่จะคมชัดดีพอสมควรเลยทีเดียวครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับถ้าเป็นหน้าจอด้านในกันนะครับ ว่าหน้าจอด้านในนั้นเวลาเล่นแล้วมันจะเป็นอย่างไรนะครับเอาละครับตอนนี้ผมได้กางหน้าจอออกมาเรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งการกางนั้นก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่ช่วงของดีไซน์ว่ามันไม่ได้กางง่ายนะครับ มันจะต้องมีการใช้ กรรมวิธีนิดนึงนะครับ ก็คือต้องเอานิ้วจิกเข้าไปเพื่อให้มันเปิดออกนิดนึงนะครับ แล้วก็ค่อยๆดึงนะครับ เพราะว่าถ้าสมมติดึงพืดไปเลยนะครับ มันก็จะเรียกว่ามันก็จะอาจจะไปทำร้ายข้อพับของมันได้นะครับ เพราะว่าข้อพับของมันค่อนข้างที่จะมีความบางอยู่ แต่ว่าบางแต่แข็งนะครับสำหรับรุ่นนี้ ภาพรวม gesture นะครับ พอเป็นหน้าจอด้านในก็อาจจะใช้คำว่าควบคุมยากกว่ากันนิดนึงนะครับ เพราะว่าพอเครื่องมันมีโมเมนตัมที่เยอะขึ้นทำให้ในเรื่องของจุดศูนย์ถ่วงอะไรต่างๆนั้นก็ มันจะมีความกว้างอยู่ประมาณนึงแต่ถามว่าเอาแน่นอนครับ ปรับไปสักพักนึงเดี๋ยวคุณก็ชินกับมันนะครับ ไม่มีปัญหาแต่อย่างใด ก็จะประมาณนี้นะฮะโอเคสำหรับในเรื่องของเกม Asaka Unite ก็วันนี้ เดี๋ยวเราไปดูกับเกมที่เหลือที่เราได้ทดสอบไปก่อนหน้านี้ทั้งหมดนะครับพร้อมแล้วเราไปเริ่มต้นกันเลย เอาละครับ ตอนนี้เราจะมาลองเล่นเกม Racing Master นะครับ จากหน้าจอด้านนอก ซึ่งเกม Racing Master อาจจะไม่ได้มีเรื่องของ gesture แต่ว่าเราให้ดูเรื่องของตัวของ Ray Tracing นะครับ ซึ่งจะเป็นในเรื่องของ
การสว่างนะครับของหน้าจอแบบนี้นั่นเอง แล้วก็เรื่องของแสงและเงานะครับ ซึ่งแน่นอนครับพอเป็นชิปตัวขุมพลัง Qualcomm Snapdragon 8 Gen 3 เนี่ยก็เรียกได้ว่าแรงและมีขนาดที่กำลังดีนะครับในเรื่องของการแสดงผลเนี่ยเงาอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะ แสดงผลได้ค่อนข้างที่จะชัดเจนมากๆนะครับ อันนี้เราปรับเรื่องของความละเอียดไประดับสุดเลยนะครับ แต่ว่ามันจะมีอีกอันนึงนะครับ ก็คือระหว่างที่เราเล่นอย่างนี้เราก็สามารถที่จะเปิดให้หน้าจอด้านในนะครับ นี่เดี๋ยวลองทำให้ดูขอทำให้ตรงนิดนึงนะครับ นี่ครับ ปรับมันจะยกขึ้นยากนิดนึงนะฮะแต่มันก็สามารถที่จะทำได้นะครับ นี่ก็ทำให้หน้าจอนั้นใหญ่มากขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ ข้อเสียของ ตัว Honor Magic V3 นะครับ คือการเปิดหน้าจอที่ผมมองว่ามันเปิดยากไปนิดนึงนะฮะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามครับ มันก็เป็นอีกมือถือตัวหนึ่งที่เรียกว่าค่อนข้างตอบสนองเกี่ยวกับเรื่องของ การแสดงผลของเกมได้ค่อนข้างดีนะฮะโอเค เดี๋ยวเราไปดูกับเกมต่อไปกันนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรพร้อมแล้วไปรับชมได้เลยครับ
A bitter pill to swallow.
Leave it all to me. Time to clean up. Yeah. Yeah. Get him!
Let's roll! Mind the side effects. Yeah! Attaboy!
Stand by.
Move it! I'll take you!
Okay. I'm here.
Move it!
Nice one.
Move it!
It's
What are you waiting for?
me and
Leave it to Billy.
Let's go.
สำหรับฟีเจอร์แบตเตอรี่นะครับของ HONOR Magic V3 ก็จะคล้ายๆกับ Honor ทั่วไปเลยครับ1นะครับก็จะบอกว่าแบตเตอรี่นั้นนะใช้งานได้อีกกี่ชั่วโมงนะครับแล้วก็จะมีโหมดประสิทธิภาพโหมดประหยัดพลังงาน 2 แบบนะครับ เราสามารถที่จะชาร์จไฟ ไร้สายย้อนกลับไปได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้รองรับระบบ wireless charge แล้วก็ยังมีเรื่องของการบอกเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ แล้วก็สามารถตั้งค่าเพิ่มเติมเป็นเรื่องของระบบการจัดการแบตเตอรี่นั่นเองครับ ส่วนในเรื่องของการใช้งาน เรามีการใช้งาน 2 รูปแบบนะครับ คือวันที่เป็น performance day นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะให้ดู insert อีกอันหนึ่งนะครับ กับตัวนี้ครับ ซึ่งเป็นการใช้งานในรูปแบบของ Daily ปกติที่ผมใช้นะครับผมว่าเมื่อมีการใช้งาน อันนี้มีการชาร์จนิดๆหน่อยๆนะครับ โดย wireless charge คือชาร์จขึ้นแต่ขึ้นไม่นานครับ ก็ดับไป เปิดหน้าจอวันนี้อย่างเดียวนะครับ อยู่ที่ 3 ชั่วโมง 54 โดยเฉลี่ยนะครับเพราะว่าแบตเตอรี่เหลือ 52% ในเวลาประมาณ 5 ทุ่มครึ่ง อันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะอึดอยู่นะครับ ต้องบอกรูปแบบการใช้งานนะครับ ว่ารูปแบบการใช้งานเราก็จะมีการเล่นเกม มีการใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กทำ AI นิดๆหน่อยๆ อะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ ยังสามารถใช้งานได้อีก 11 ชั่วโมง ถือว่าค่อนข้างจะอึดพอสมควรเลยทีเดียวครับ PC Mark รอบนี้นะครับ เราจะแบ่งออกเป็น 2 หน้าจอก็คือหน้าจอด้านนอกและหน้าจอด้านในนะครับ เรามาดูกับหน้าจอด้านนอกกันก่อนนะครับ อยู่ที่ 9 ชั่วโมง 59 นาทีครับ เดี๋ยวมาดูหน้าจอด้านในกันว่าอยู่ที่เท่าไหร่ ส่วน PC Mark จอในนะครับทำได้อยู่ที่ 5 ชั่วโมง 45 นาทีครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของระบบการชาร์จกันครับ เพราะว่า HONOR Magic V3 นั้นก็รองรับทั้งระบบ Wireless Charge แล้วก็ระบบการชาร์จแบบเสียบสายปกตินะครับ โดยตอนนี้เราจะเสียบกับอะแดปเตอร์กำลัง 100 วัตต์ของ Honor นะครับ ที่จริงใครมีหัวเว่ยก็สามารถใช้ได้นะ นี่มันขึ้นกำลังสูงสุด max อยู่ที่ 66 นะครับ ก็เป็นไปตามโปรโตคอลแต่ว่าโปรโตคอลนั้นอาจจะไม่ขึ้นนะครับ อาจจะต้องรอสักระยะหนึ่งนะครับเนี่ยมันจะค่อยๆขึ้นนะครับ เพราะว่า มันจะดูว่าเป็นเท่าไหร่นะครับ นี่ครับนี่ขึ้นไปแล้วเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้แบตเตอรี่เราเหลือน้อยก็เลยทำให้ในเรื่องของการชาร์จเนี่ยมันก็เลยจะได้ประสิทธิภาพดี อย่างไรก็ตามครับ ในการที่เราเสียบแบบนี้มันก็จะทำให้ในเรื่องของการชาร์จนั้นอะเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะขึ้นอย่างไรนะครับ ตอนนี้เราไปที่หน้าแบตเตอรี่ก่อน นี่ตอนนี้มันขึ้นมาแล้วนะครับ 42 นาทีเต็ม ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะใช้ได้นะครับสำหรับตัว HONOR Magic V3 ตัวนี้ครับ
อย่างไรก็ตามครับ ตอนนี้เราได้ที่ชาร์จแบบไร้สายของ Honor มาแล้วนะครับ นี่เราจะลองวางกันเลยนะครับ นี่ขึ้นแบบนี้ นี่นะครับกำลังสุดๆนะครับ 50 วัตต์รองรับนะครับ ก็ถือว่าชาร์จได้เร็วแน่นอนนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเกี่ยวกับเรื่องของเวลาชาร์จแบบไร้สายกันนะครับด่วนนะครับอยู่ที่ 1 ชั่วโมง 29 นาทีก็ถือว่า ค่อนข้างเร็วนะครับ แต่พอมันขึ้น Super Charge เนี่ย สังเกตว่าเสียงพัดลมเริ่มมานะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จบลงไปแล้วนะฮะสำหรับเรื่องของการรีวิว ตอนนี้เรามาสรุปกันนะครับสำหรับ HONOR Magic V3 HONOR Magic V3 นั้นก็ถือว่าเป็นมือถือตัวหนึ่งที่มีจุดเด่นในเรื่องของความบางมากพอสมควรโดยเฉพาะคนที่อยากได้มือถือที่เป็นแบบพับได้ นี่เป็นมือถือตัวหนึ่งที่ให้หน้าจอ ใหญ่ในด้านในนะครับ แล้วก็สามารถที่จะใช้งานกับปากกาและอื่นๆอีกมากมายเรียกได้ว่าอเนกประสงค์มากๆสำหรับตัวมือถือตัวนี้ ราคาถือว่าดี แล้วก็สเปคต่างๆที่ให้มาค่อนข้างเหมาะสม อาจจะต้องใช้เวลาในเรื่องของ ดูว่าความทนทานจะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับในการรีวิวตัวนี้ยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้นะครับรอดูในช่องต่อไปว่าเราจะเอามือถือตัวนี้ไปทำอะไรกันต่อ รอดูในโอกาสถัดไป ไม่นานเกินรอแน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่กับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวในนั้นเราติดตามชมในช่องนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทางข้างล่างนี้ และใน facebook.com/และบอกเช่นเคยครับ